โอ้โห อันนี้เป็นการถามความรู้ความจำเลยเนาะ ถ้าเราทราบความหมายของคำศัพท์ เราก็จะสามารถตอบช้อยข้อนี้ได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพลอยู่ในช่วงของการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 ตอนนี้เรามาถึงข้อที่ 66 แล้ว ข้อ 66 ถามว่า ข้อใดมีคำศัพท์ที่มีความหมายว่าอาวุธ โอ้โห อันนี้เป็นการถามความรู้ความจำเลยเนาะ ถ้าเราทราบความหมายของคำศัพท์ เราก็จะสามารถตอบ choice ข้อนี้ได้เลย เดี๋ยวเข้าไปดูว่าในแต่ละ choice เนี่ยปรากฏคำไหนที่หมายถึงอาวุธ choice ข้อ 1 บอกว่าบรรจุครบเครื่องศัตราโยธาหาญ choice ข้อ 2 ประดับเครื่องจินดาเป็นม้าทรง choice ข้อ 3 มีเครื่องยศแห่แหนกันแน่นหนา choice ข้อ 4 จัดการเครื่องสำรับจนสรรพเสร็จ และก็ choice ข้อ 5 บอกว่าทรงเครื่องยุทธอย่างกษัตริย์รัดพระองค์ นักเรียนจะเห็นว่า choice ทั้ง 5 ข้อเนี่ยมันมีคำร่วมกันก็คือคำว่าเครื่องเนาะ choice ข้อ 1 เป็นเครื่องศัตรา choice ข้อ 2 เครื่องจินดา choice ข้อ 3 เครื่องยศ choice ข้อ 4 เครื่องสำรับ และก็ choice ข้อ 5 เครื่องยุทธ ในข้อนี้คนออกข้อสอบเนี่ยถือว่าช่วยเรามากๆ เพราะว่าต่อให้เราไม่ทราบความหมายของคำศัพท์ แต่ว่านักเรียนน่าจะเคยเห็นคำนี้คือคำว่าศัตราวุธ โอ้โห เพราะฉะนั้นคำนี้เนี่ยนะคะเป็นการประกอบคำขึ้นมา ซึ่งมันก็มีรากคำว่าอาวุธอยู่ในคำนั้น ซึ่งมันก็จะตรงกับช้อยข้อ1เนาะที่มีคำว่าเครื่องศัตรา ข้อ 1 ศัตราแปลว่าอาวุธเราสามารถตอบช้อยข้อ 1 ได้เลย ส่วนข้อที่เหลือจะหมายความว่าอะไรบ้าง เครื่องจินดา อันนี้ก็จะหมายถึงเครื่องประดับพวกเพชรนิลจินดาต่างๆเนาะ เครื่องยศก็จะหมายถึงเครื่องประกอบพระเกียรติยศ แสดงฐานะแสดงยศต่างๆ เครื่องสำรับอันนี้หมายถึงอาหาร ช้อยข้อ 5 เครื่องยุทธหมายถึงเครื่องแต่งกายสำหรับออกรบ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ตอบช้อยข้อ 1 เครื่องศัตราแปลว่าอาวุธ นี่คือการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 ข้อที่ 66 เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาดูข้อที่เหลือกันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ